ผมยังจำความรู้สึกวันนั้นได้ดี ความเย็นยะเยือกที่กัดกินเข้าถึงกระดูก ความมืดสนิทที่กลืนกินทุกสิ่ง และความรู้สึกของบางสิ่งที่ยังคงเกาะกุมจิตใจไม่ยอมปล่อย ความหวาดกลัวที่ฝังรากลึก จนแม้แต่แสงอาทิตย์ยามกลางวันก็ไม่อาจขับไล่มันไปได้ ถ้ำลอดมรณะไม่ใช่แค่ชื่อที่ใครตั้งขึ้นมาเล่นๆ แต่มันคือคำเตือนที่พวกเราในวันนั้นมองข้ามไปอย่างไม่ใส่ใจ เราคือกลุ่มนักสำรวจถ้ำผู้บ้าระห่ำ คิดว่าตัวเองรู้จักทุกซอกทุกมุมของโลกใต้พิภพ คิดว่าเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ คิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามตำราที่เคยอ่านมา และจากประสบการณ์ที่สะสมมันนับไม่ถ้วน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีใครหน้าไหนบนโลกใบนี้ ที่เคยเตรียมพวกเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่รออยู่ภายในถ้ำนั้นเลย เรื่องราวของผมเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังคงเป็นหนุ่มที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และหลงไหลในการผจญภัย ผมมีเพื่อนสนิทอีกสามคน พีทเป็นหัวหน้าทีมของเรา เป็นผู้มากประสบการณ์ที่สุด เป็นคนที่มักจะพาทีมเราไปเจอความท้าทายใหม่ๆเสมอ นัทคือช่างเทคนิคประจำทีม ผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนำทาง วิทยุสื่อสาร หรือไฟฉายพลังสูง และมิ้น เธอเป็นคนละเอียดอ่อนที่สุดในกลุ่ม มีสัมผัสที่พิเศษบางอย่างที่พวกเรามักจะแซวกันว่า เธอน่าจะเป็นคนเดียวที่ยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ในกลุ่ม พวกเราได้ยินเรื่องราวของถ้ำลอดมรณะมานานแสนนาน จากคำบอกเล่าของชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่อยากแม้แต่จะพูดถึงชื่อของมัน หลายคนบอกว่ามันคือสถานที่ต้องห้าม เป็นประตูสู่โลกอีกใบ เป็นที่ที่วิญญาณของผู้ที่พลีชีพกับความลึกลับของถ้ำยังคงวนเวียนอยู่ แต่สำหรับพวกเราแล้ว นั่นเป็นเพียงนิทานปรัมปราที่คอยขับไล่คนนอกให้ห่างจากขุมทรัพย์ที่อาจซ่อนอยู่ภายใน หรืออาจจะเป็นเพียงเส้นทางที่ยังไม่มีใครเคยสำรวจอย่างจริงจังเท่านั้น การเดินทางไปยังปากถ้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันต้องใช้เวลาหลายวันในการเดินเท้าผ่านป่าทึบ ที่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของทางเดิน สภาพอากาศที่แปรปรวนตลอดเวลา และความรู้สึกแปลกๆ ที่เริ่มก่อตัวขึ้น ตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเหยียบย่างเข้ามาในอาณาเขตของป่าแห่งนี้ มิ้นเริ่มมีอาการไม่สบายตัว เธอมีสีหน้าซีดเพือดตั้งแต่เช้าวันที่เราจะไปถึงปากถ้ำบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับจ้องเราอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีลมเย็นๆแตะต้องผิวหนัง ทั้งที่ไม่มีลมพัดแรงขนาดนั้น แต่พวกเราก็เพียงแต่หัวเราะ และบอกให้เธอนอนพักผ่อนให้เพียงพอ อาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง มิ้นยังคงยืนยันว่ามันไม่ใช่แค่นั้น แต่เราก็ไม่ได้สนใจมากนัก เมื่อมาถึงปากถ้ำเราพบว่ามันเป็นโพรงหินขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และมอสสีเขียวเข้ม มองดูแล้วไม่ต่างจากถ้ำทั่วไปเลย ไม่มีป้ายเตือน ไม่มีรั้วกั้น มีเพียงความเงียบสงัดที่ปกคลุมอยู่รอบๆ ราวกับว่าสถานที่แห่งนี้ถูกลืมเลือนไปจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราเข้าไปในถ้ำสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเย็นที่ผิดปกติ มันเป็นความเย็นที่ลึกกว่าอุณหภูมิของหินและน้ำ เหมือนเป็นความเย็นที่มาจากข้างในของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง พีทเริ่มเปิดไฟฉายนำทาง พวกเราตามเขาเข้าไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด อากาศภายในถ้ำนั้นหนักอึ้ง ผสมไปด้วยกลิ่นอับชื้นของดินและหินปูน แต่ก็มีกลิ่นแปลกๆแฝงอยู่ด้วย บางครั้งก็เหมือนกลิ่นโลหะ บางครั้งก็เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่กำลังจะร่วงโรย และบางครั้งก็เป็นกลิ่นที่อธิบายไม่ได้ เป็นกลิ่นของความตายที่ไม่ได้มาจากซากศพของสัตว์ แต่เป็นกลิ่นของความสิ้นหวัง นัดเริ่มเปิดเครื่องนำทางและวิทยุสื่อสารเพื่อตรวจสอบสัญญาณ แต่เครื่องมือของเขาก็มีอาการแปลกๆ ไฟฉายของพวกเราบางครั้งก็กระพริบโดยไม่มีสาเหตุ ทั้งที่เราเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ สัญญาณวิทยุก็ติดติดดับดับๆ มีเสียงซ่าๆแทรกเข้ามาตลอดเวลา เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามส่งข้อความจากที่ไกลแสนไกล หรือไม่ก็พยายามรบกวนสัญญาณของเรา มิ้นเดินอยู่ข้างผม เธอเริ่มตัวสั่น ผมรู้สึกได้ว่าเธอหวาดกลัวจริง ๆ เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทางเดินเริ่มแคบลง บางช่วงเราต้องคลานผ่านช่องหินที่บีบรัดตัว แสงไฟฉายของเราส่องไปกระทบกับผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยลวดลายแปลกตา คล้ายกับภาพวาดโบราณ แต่ก็ไม่ใช่ภาพวาดของมนุษย์ เป็นลวดลายที่ดูเหมือนเส้นเลือด หรือไม่ก็รากไม้ที่พาดพันกันไปมา บางครั้งก็ดูเหมือนใบหน้าของสิ่งมีชีวิตที่บิดเบี้ยวด้วยความทรมาน เราเริ่มเห็นเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ห่างๆ จากแสงไฟของเราในบางจังหวะ มันไม่ใช่เงาของพวกเรา หรือเงาของหิน แต่มันเป็นเงาที่ดูคล้ายกับรูปร่างของคนผอมๆสูงๆ มันเคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะเป็นภาพลวงตา นัดพยายามปรับกล้องถ่ายรูปของเขา แต่ทุกครั้งที่เขาจะกดชัตเตอร์ กล้องก็จะค้างไปดื้อๆ หรือไม่ก็ขึ้นข้อความว่า Memory Card เต็ม ทั้งที่เขาเพิ่งจะ format มันมาใหม่
ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีคนกำลังหายใจอยู่ข้างหลังเรา บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆแตะที่ต้นคอ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่พบอะไรเลย พีทเองก็เริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียด เขามักจะหยุดเดินแล้วหันไปมองความมืดอยู่บ่อยครั้ง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ยิน ความลึกลับของถ้ำยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเราไปถึงห้องโถงขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เพดานของมันสูงลิบจนมองไม่เห็นด้วยแสงไฟฉายของเรา มันเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกประหลาด แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือความเงียบที่ปกคลุมห้องโถงแห่งนี้ มันเป็นความเงียบที่บริสุทธิ์ ไร้ซึ่งเสียงใด ๆ แม้แต่เสียงน้ำหยดก็ไม่มี มันเป็นความเงียบที่ทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นรัว เสียงหายใจของพวกเราที่หนักหน่วง และเสียงความคิดในหัวของเราเอง หมินล้มตัวลงนั่ง เธอร้องไห้อย่างเงียบๆ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาและเหงื่อ เธอพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่เป็นศัพท์ บอกว่าให้เรากลับออกไป เธอรู้สึกว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย มันมีอะไรบางอย่างที่รอเราอยู่ พีทเข้าไปปลอบเธอ แต่ผมเห็นแววตาของเขาเองก็มีความหวาดหวั่นไม่ต่างกัน นัดพยายามจะติดต่อวิทยุสื่อสารอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมีเสียงดังแครกๆ แล้วก็มีเสียงแผ่วๆแทรกเข้ามา มันไม่ใช่เสียงซ่าเหมือนตอนแรก แต่มันเป็นเสียงคล้ายกับการกระซิบ มันเป็นเสียงหลายเสียงที่ทับซ้อนกันอยู่ ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ก็เป็นเสียงที่ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทันใดนั้นไฟฉายของพีทก็ดับลงอย่างกระทันหัน ตามมาด้วยไฟฉายของผมและของนัท พวกเราตกอยู่ในความมืดมิดที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นความมืดที่กดทับทุกประสาทสัมผัส เป็นความมืดที่หนักหน่วงจนรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบรัด ผมได้ยินเสียงมิ้นสะอื้นเบาๆอยู่ใกล้ๆ มีความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆพวกเรา แต่ไม่ใช่พวกเรา มันเป็นสัมผัสที่เย็นเยียบและน่าขนลุก ผมพยายามคว้านหาไฟฉายสำรองในกระเป๋า แต่เหมือนมือของผมถูกแช่แข็งจนไม่สามารถขยับได้ ความกลัวเข้าครอบงำจนร่างกายชาไปหมด แล้วในความมืดนั้นผมก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังลูบไล้แขนของผม มันเป็นสัมผัสที่เย็นชืดและแห้งผาก ไม่ใช่สัมผัสของมนุษย์ แล้วมันก็บีบเข้าที่ข้อมือของผมอย่างแรง ราวกับจะดึงผมเข้าไปในความมืดนั้น เสียงกระซิบที่เคยแผ่วๆ ตอนนี้ดังชัดขึ้นในหัวของผม มันเป็นเสียงที่ซ้ำไปซ้ำมา บอกให้ผมอยู่ด้วยกัน บอกให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา ความคิดเหล่านั้นมันไม่ใช่ความคิดของผม มันแทรกซึมเข้ามาในจิตใจอย่างรวดเร็ว ผมพยายามดึงมือออก แต่แรงที่บีบข้อมือผมนั้นแข็งแกร่งจนผมคิดว่ากระดูกกำลังจะหัก ในเสี้ยววินาทีแห่งความสิ้นหวังนั้น ไฟฉายของนัทก็สว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง แสงไฟสาดส่องไปรอบๆ ทำให้เราเห็นห้องโถงนั้นอย่างชัดเจน และสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นมันยังคงหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้ ผนังถ้ำรอบๆตัวเรา มันไม่ได้เป็นแค่หินงอกหินย้อยธรรมดา แต่พวกมันมีลักษณะคล้ายกับร่างกายมนุษย์ที่ถูกยืดออก บิดเบี้ยวและรวมเข้ากับผนังถ้ำ มีใบหน้าซีดเผือดโผล่ออกมาจากหิน ใบหน้าเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงความทรมาน แต่ยังมีความว่างเปล่า ความสิ้นหวัง และความหิวโหย มันมีดวงตาที่จ้องมองมาที่เราทุกคนจากทุกทิศทาง เหมือนพวกเขากำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ และบนพื้นถ้ำผมเห็นซากโครงกระดูกจำนวนมาก มันไม่ได้เป็นแค่โครงกระดูกสัตว์ แต่มันคือโครงกระดูกของมนุษย์ที่แตกหักปะปนอยู่กับหินงอกหินย้อย บางโครงกระดูกถูกบิดงอในท่าทางที่ผิดธรรมชาติ เหมือนกับว่าพวกเขากำลังพยายามดิ้นรนหนีจากบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่จะถูกกลืนกินไปในที่สุด พีทเองก็เห็นเช่นกัน สีหน้าของเขาซีดเผือดไม่ต่างจากมิ้น เขาตะลึงงันไปชั่วขณะ ก่อนที่ความตกใจจะแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างขีดสุด วิ่ง เขาพูดออกมาเสียงแหบพร่าแทบจะไม่ได้ยิน พวกเราไม่รอช้า พยายามวิ่งหนีออกจากห้องโถงนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เมื่อเราหันหลังกลับไปทางเดิม เส้นทางที่เราเดินผ่านมากลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ช่องหินที่เคยแคบมันกลับยิ่งแคบลงอีก ราวกับว่าถ้ำกำลังปิดผนึกตัวเองเพื่อขังพวกเราไว้ เสียงกระซิบที่เคยดังอยู่ในหัวของผม ตอนนี้มันดังมาจากรอบทิศทาง เป็นเสียงหลายร้อยหลายพันเสียงที่ปะปนกันอยู่ในอากาศ พยายามเรียกชื่อของพวกเราทีละคน พวกมันบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของถ้ำ พวกมันบอกว่านี่คือบ้านของพวกเรา เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป มินสะดุดล้มลง ผมพยายามจะฉุดเธอขึ้นมา แต่ขาของเธอกลับอ่อนแรงจนไม่สามารถยืนได้อีกต่อไป เธอกรีดร้องอย่างบบัดไปมา แล้วมองไปรอบๆตัวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าสิ่งที่ผมเห็น นัดพยายามจุดไฟฉายของเขาอีกครั้ง แต่แบตเตอรี่กลับหมดลงอย่างกระทันหัน เราเดินสะดุดหกล้มคลานไปข้างหน้าในความมืดที่ไม่รู้จบ ผมรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นพยายามจะคว้าข้อเท้าของผม พยายามจะดึงผมลงไปในพื้นถ้ำทุกย่างก้าวที่เราไป
มันเหมือนถ้ำกำลังบีบตัวเราเข้าไปเรื่อยๆ กำแพงหินดูเหมือนจะขยับเข้าหากัน อากาศก็เริ่มหายใจลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเหมือนปอดกำลังจะระเบิด และหัวใจกำลังจะหยุดเต้น ในช่วงเวลาที่ความหวังดูเหมือนจะริบหรี่จนแทบไม่เหลือ ผมได้เห็นแสงสว่างจางๆ อยู่ข้างหน้า มันเป็นแสงของปากถ้ำ พวกเราตะเกียกตะกายไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง เหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำแล้วคว้าหาฟางเส้นสุดท้าย พีทเป็นคนแรกที่คลานออกมาจากปากถ้ำตามมาด้วยนัด แล้วก็ผมที่ลากมิ้นออกมาด้วย เธอหมดสติไปแล้ว เนื้อตัวของเธอบาดเจ็บจากเศษหินและรอยถลอกเต็มไปหมด ผมเองก็มีรอยขีดข่วนและรอยฟกช้ำอยู่ทั่วร่างกาย เสื้อผ้าของเราขาดวิ่น มอมแมมไปด้วยดินโคลนและฝุ่น เมื่อเราออกมาจากถ้ำได้ในที่สุด แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องลงมา แต่กลับไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกหนาวเย็นภายในร่างกายของผมหายไปเลย ผมมองย้อนกลับไปยังปากถ้ำที่ตอนนี้ดูเหมือนเป็นแค่โพรงหินธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่ากลัวอะไร แต่มันกลับเป็นสถานที่ที่เกือบจะฆ่าชีวิตพวกเราไปตลอดกาล มินฟื้นขึ้นมาในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา แต่เธอก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่สามารถพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เลย ทุกครั้งที่พยายามจะพูดถึงถ้ำนั้น เธอจะเริ่มตัวสั่นและร้องไห้ไม่หยุด เธอยังคงมีแววตาหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม นัดเองก็ไม่แตะต้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกเลย เขาขายทิ้งทุกอย่างและปฏิเสธที่จะกลับไปสำรวจถ้ำอีก พีทผู้ที่เคยเป็นนักสำรวจผู้กล้าหาญก็กลายเป็นคนเงียบขรึม และหมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเอง เขาพยายามค้นคว้าเรื่องราวของถ้ำนั้นอย่างบ้าคลั่ง หวังจะเจอคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่พบใครเลยสำหรับผมชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ผมไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป ทุกคืนผมยังคงฝันถึงความมืดมิดในถ้ำนั้น ฝันถึงเสียงกระซิบที่ยังคงเรียกชื่อผม ฝันถึงใบหน้าซีดเผือดที่โผล่ออกมาจากผนังถ้ำ บางครั้งผมยังได้กลิ่นแปลกๆ ที่อธิบายไม่ได้ เหมือนกลิ่นของถ้ำที่ติดตามผมมา ความเย็นยะเยือกที่กัดกินเข้าถึงกระดูกยังคงอยู่ในตัวผม ผมรู้ดีว่าบางสิ่งบางอย่างจากถ้ำนั้น มันยังคงติดตามผมมา มันไม่ได้อยู่ในรูปของเงาหรือวิญญาณ แต่มันอยู่ในจิตใจของผม มันอยู่ในความทรงจำที่ไม่มีวันเลือนหาย
ผมตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่เพื่อเป็นคำเตือนสำหรับใครก็ตามที่คิดจะท้าทายธรรมชาติสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองพร้อมสำหรับทุกสิ่งสำหรับใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องราวของถ้ำลอดมรณะ และคิดว่ามันเป็นเพียงแค่นิทาน ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่นิทาน แต่มันคือความเป็นจริงที่น่ากลัวที่สุด และผมไม่ต้องการให้ใครก็ตาม ต้องไปเผชิญหน้ากับมันเหมือนที่พวกเราเคยเผชิญมาถ้ำนั้นมันมีชีวิตของมันเอง มันยังคงอยู่ที่นั่น ยังคงรอคอยเหยื่อรายใหม่ที่จะหลงเข้าไปในความมืดมิดของมัน ยังคงรอคอยที่จะกลืนกินจิตวิญญาณของผู้ที่อ่อนแอ และผมรู้ว่าบางครั้งมันก็ยังคงเรียกหาผมจากที่ไกลแสนไกล ผมรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดนั้น แรงดึงดูดของความมรณะที่ยังคงรอคอยผมอยู่เสมอ